สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าเช้านี้ พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในพระธรรมเลวีนิติบทที่ห้าข้อสิบสี่ถึงสิบหกนะคะพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าถ้าผู้ใดทำการไม่ซื่อตรงและทำบาปโดยไม่เจตนาต่อบรรดาสิ่งบริสุทธิ์ของพระยาเวห์ให้ผู้นั้นนำแกะตัวผู้ปราศจากตำหนิเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปมาถวายแด่พระยาเวห์ ให้เจ้าประเมินราคาเป็นเงินเชเคลเงินหนึ่งเชเคลมีค่าเท่ากับเงินหนักประมาณสิบสองกรัมนะคะตามเชเคลของสถานนมัสการเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปผู้นั้นต้องชดใช้ความผิดที่เขาทำต่อสิ่งบริสุทธิ์และเพิ่มอีกหนึ่งในห้าของราคาสิ่งบริสุทธิ์นั้นนำมามอบให้แก่ปุโรหิตและปุโรหิตจะลบล้างบาปของเขาด้วยแกะตัวผู้ที่ถวายเป็นเครื่องบูชาชดใช้บาปและเขาจะได้รับการอภัยหัวข้อในเช้าวันนี้นะคะพูดถึงเรื่องของเครื่องบูชาลบบาปนะคะ จริงๆแล้วพระเจ้าเรียกร้องให้เราเอง ในสมัยพันธสัญญาเดิมเนี่ยให้มีการถวายเครื่องบูชาเพื่อให้อภัยแก่ผู้ที่ทำผิดบาปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าด้วยความอ่อนแอหรือด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับบาปที่เรามีเจตนาหรือสิ่งที่เราตั้งใจกระทำที่เขาเองจะต้องได้รับโทษถึงตายนะ ส่วนเครื่องบูชาลบผิดลบบาปผิดเนี่ยมีไว้เพื่อคนที่ทำผิดหรือทำความ ผิดบาปโดยที่เขาเองไม่ตั้งใจแล้วเขา จำเป็นจะต้องได้รับการยกโทษนะ เครื่องบูชาไถ่บาปเป็นภาพที่เล็งถึงการตายนะเพื่อการไถ่ของพระคริสต์และการที่พระองค์ทรงรับการลงโทษเพื่อไถ่บาปอย่างเราก็เป็นหมายถึงว่าเป็นการตายที่สมบูรณ์แบบแล้วยิ่งกว่านั้นเครื่องไถ่บาปในพันธสัญญาเดิม ยาเดิมนั้น พระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องของการไถ่บาปว่า ซึ่งความแตกต่างที่เกิดขึ้นระหว่างในพันธสัญญาใหม่กับในในระบบเก่ากับระบบใหม่ก็คือว่าในระบบเก่าเนี่ย การถวายเครื่องบูชาลบบาปเนี่ยมีผลเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นแต่ว่าสำหรับในพันธสัญญาใหม่นั้นมีผลอย่างถาวรนะคะ ถ้าในพันธสัญญาเดิมนั้นอาโรนเป็นผู้ที่ถวายเครื่องบูชา หรือว่าคนที่เป็นปุโรหิตจะเป็นคนที่ถวายเครื่องบูชาเท่านั้นแต่ว่าในพันธสัญญาใหม่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้เดียวที่พระองค์ทรงถวายเครื่องบูชานั้นนะคะ ในพันธสัญญาเดิมนั้น ใช้เลือดหรือว่าสัตว์ต่างๆนะคะแต่ในพันธสัญญาใหม่ใช้โลหิตของพระเยซูคริสต์นะคะ ในระบบเก่ามีการถวายเครื่องบูชาหลายๆครั้งนะคะแต่ว่าถ้าในพันธสัญญาใหม่ถวายเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวก็คือการถวาย ชีวิตของพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาที่ ที่ถวายแด่พระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้น ในระบบเก่านั้นมีการยกเลิกไปแล้วนะคะไม่ซึ่งเราถือว่าไม่มีการถวายเครื่องบูชาแบบนั้นอีกแล้วในพันธสัญญาเดิมนะคะ แน่นอนในพันธสัญญาใหม่ ถึงแม้ว่าเราเองไม่จำเป็นจะต้องมีการถวายเครื่องบูชาสัตว์ต่างๆเหล่านั้นแล้วแต่เราจำเป็นจะต้องพึ่งในพระคุณของพระเจ้าก็คือพระโลหิตแห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์เพื่อลบล้างในความอ่อนแอในความล้มเหลวในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้เจตนาซึ่งมาจากความอ่อนแอซึ่งเป็นธรรมชาติของมนุษย์อย่างไรก็ตามบาปที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นความที่เราเองตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่จะทำให้เราตกอยู่ภายใต้การพิพากษาในเฉพาะในเรื่องของฝ่ายจิตวิญญาณยกเว้น ว่าเราเอง จะสารภาพและกลับใจในความผิดบาปของเรากับพระเจ้าเท่านั้นเองพี่น้องแน่นอนในความเป็นมนุษย์เรามีความอ่อนแอ เรามีอารมณ์มีความรู้สึกเราสามารถที่จะล้มลงในความผิดบาปได้เราสามารถที่จะกระทำผิดบาปต่อพระเจ้าได้แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้น เมื่อเราเองทำในความผิดบาปต่างๆเหล่านั้นแล้วเราสำนึกในสิ่งที่เราทำนะสิ่งที่เราเองจะต้องทำนั่นก็คือเรารีบกลับใจอธิษฐานสารภาพในความผิดบาปของเรากับพระเจ้าทันทีพี่น้อง พระเจ้าปรารถนา เครื่องบูชาลบบาปในชีวิตของเราก็คือการกลับใจการสารภาพในความผิดบาปของเราที่เราทำกับพระเจ้า แล้วเมื่อเราสารภาพความผิดบาปของเรากับพระเจ้าพระคัมภีร์ในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าบอกเราอะไรบอกกับเราว่าถ้าเราสารภาพความผิดบาปของเราต่อพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจาก การอธรรมทั้งสิ้นพี่น้อง เมื่อเราทำความผิดบาป เราสำนึกในความผิดบาปของเรา เราอธิษฐานสารภาพของความผิดบาปของเรากับพระเจ้าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยก ความผิดบาปของเรากับพระเจ้า เพราะฉะนั้น พระเจ้าปรารถนาหัวใจแห่งการกลับใจหัวใจแห่งการสำนึกในความผิดบาปของเรากับพระเจ้า เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นต้นแบบของการ เป็นเครื่องบูชาที่ลบบาปในชีวิตของเราแล้วเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเองเป็นผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้า การดำเนินชีวิตของเราในในแต่ละวันเราอาจจะผิดพลาด เราอาจจะทำนอกกรอบเดินนอกกรอบของพระเจ้าหรือทำผิดตามน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่เมื่อเราสำนึกได้ให้เรากลับใจนะคะ สำนึกในความผิดบาปของเรานะคะเพื่อพระเจ้าจะทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงโปรดยกโทษความผิดบาปของเราแล้วเราเองก็เริ่มต้นใหม่ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าใหม่นะคะ เพื่อที่เราเองจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็ขอพระชนะของพระเจ้าเป็นพระชนะของพระเจ้าที่อวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงลดลบความผิดบาปของเราแล้วนะคะที่บนกางเขนแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอง สำนึกในพระคุณของพระเจ้าให้เราเองมีส่วนร่วม ในงานของพระเจ้า ตอบสนองในสิ่งที่พระองค์ ตรัสผ่านกับเราพระวจนะของพระเจ้าในแต่ละวันขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระเจ้าที่ทรงโปรดประทานพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเครื่องบูชาลบบาปแก่เราทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราเองได้สำนึกถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าถึงแม้ว่าหลายครั้งเราเองได้ทำผิดต่อน้ำพระทัยของพระองค์ก็ตามแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราทั้งหลายได้สำนึก ในความผิดบาปของเราและเริ่มต้นใหม่กับพระองค์เพื่อที่เราเองจะมีชีวิตที่ พระเจ้าทรงใช้การได้และถวายเกียรติแด่พระองค์ในแต่ละวันด้วยเช่นเดียวกันเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ